สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมยามคนรักรถโคราชนะฮะ ครับผมจากเมื่อวานนะ Honda City นะที่มีลูกค้ามาดูนะแล้วก็ ทดลองขับที่บ้านที่อาร์มนะแล้วก็ได้วางมัดจำไว้ ส่วนหนึ่งนะแล้วก็นัดรับรถกันนะวันนี้นะ คราวนี้เมื่อสักครู่หนึ่งสักครู่ใหญ่ๆนี่ลูกค้าโทรมาแจ้งว่าไม่สามารถมารับรถได้นะก็มีติดปัญหานะครับ ติดปัญหาเรื่องเงินนะฮะ คราวนี้ก็เฮียอาร์มก็เลยต้องให้ลูกค้าลำดับต่อมานะครับก็ พระอาจารย์นะพระอาจารย์จาก จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญนะ ท่านโทรมาก็คุยกับเฮียอาร์มเรียบร้อยนะแล้วก็ วางมัดจำนะเดินเดินทาง เรียบร้อยก็เฮียอาร์มก็ออกเดินทางนะตอนนี้เราก็จะนำเจ้า Honda City คันนี้นะไปส่งที่อำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัด ศรีสะเกษนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวตามไปกันครับ ครับผมก็ถึงเรียบร้อยนะฮะวัดศรีขุนหาญนะครับพิกัดที่นัดกับพระอาจารย์นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดนะฮะ นี่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวโทรหาพระอาจารย์นะ รับรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณพระอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับผมปิดจ็อบครับส่งมอบเรียบร้อย
ต้องมีคนหูอยู่แล้ว